ดังใหญ่แล้วครับบ่าวน้อยปากแชร์ หลังจากที่เจ้าตัวได้ทำคลิปเกี่ยวกับทำงานในประเทศไทย ทำได้1เดือนครับนี้แค่1เดือนนะครับทุกคน2คนนี่รวมกันเนี่ยได้21ล้านกีบโอ้โหดังใหญ่แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไปฟังคลิปนี้กันครับผม สวัสดีครับพวกผม Narong Channel ใครๆก็รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยคนลาวไม่ว่าจะหนุ่มจะสาว อะไรครับเยอะแยะมากมายทั้งผู้ยงผู้ใหญ่เนี่ยได้เข้ามาทำงานที่ไทยกันเป็นจำนวนมากนะครับในปัจจุบันแล้วก็แต่ก่อนนะครับก็มาทำงานในที่ไทยเนี่ยเยอะมากๆครับอย่างเช่นสาว กับบ่าวลาวคู่นี้นะครับทั้งสองเนี่ยเป็นแฟนกันนะครับเข้ามาทำงานที่ไทยนะครับแล้วก็ได้ทำการอัดคลิปนะครับบอกว่าเงินเดือน1เดือน21ล้านนะครับเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยล่าสุดครับโอ้โหข่าวในช่องวันก็ได้ออกแล้วนะครับทุกคนนี่ครับ โจภูมิใจมากๆนะครับทุกคนรู้ไหมว่าครับว่าเขาทำงานที่ไทย1เดือนเนี่ย2คนเนี่ยเหมือนเขาทำงานที่ลาว1ปีเลยนะครับกว่าจะได้21ล้าน โอ้โหสุดจริงๆครับนี่ครับใครที่จะไปฟังนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนสามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับในช่องบ่าวน้อยปากเชนะครับบ่าวลาวท่านนี้นะครับก็ได้ พูดเรื่องการทำงานนะครับในประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับเขาก็อธิบายนะครับเหมือนระบายความในใจนั่นแหละเกี่ยวกับการทำงานที่ไทยว่าเขาเป็นยังไงเขาอยู่กินยังไงนะครับอยู่กับแฟนสาวของตัวเองนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เก็บเงินช่วยกันนะครับโหสุดยอดมากๆนะครับขอให้ทั้งสองคนเนี่ยมีความสุขมากๆครับแล้วก็รักกันนานๆนะครับเก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็ทั้งสองคนก็ได้ คุยเรื่องเจ้านายนะครับทางผู้ว่าจ้างเนี่ยทำงานให้ทำงานหนักเกินไปไหมให้เงินตรงเวลาไหมแล้วก็โดนข่มขี่อะไรไหมเหมือนที่ชาวเน็ตไป เหมือนไปพูดกันทั้งสองคนก็ได้อธิบายนะครับว่าการทำงานครั้งนี้ก็ทำงานยังมีความสุขนะครับก็ได้เงินมา1ก้อนนะครับ1เดือนนะครับทำงาน1เดือนทั้ง2คนเนี่ยรวมกันได้21ล้านเหมือนทำงานที่ประเทศลาวนะครับ1ปีเลยนะครับทุกคนสุดไหมล่ะ ทำงาน1ปีที่ประเทศลาวเนี่ยกว่าจะได้21ล้านโอ้โห1ปี คิดภาพเลยแต่มาทำงานที่ไทย1เดือนนะครับเท่ากับเงินที่ประเทศลาว1ปีครับทุกคนโห โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่เขาได้ทำคลิปออกมานะครับแล้วก็ข่าวช่องวันก็ได้ตีแผ่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ชาวโซเชียลก็มาแสดง ความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวโอเคครับยังไงก็ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขนะครับเก็บเงินให้ได้เยอะนะครับแล้วก็ ให้คนลาวนะครับทุกคนนะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็ขยันทำงานนะครับทุกคนเก็บเงินนะครับดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอนะครับครับเรามาฟังความเห็นของชาวโซเชียลกันบ้างนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับกับผัวเมียลาวทำงานที่ไทยเดือนเดียวได้21ล้านกีบ นะครับทุกคนว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับคนลาวที่มาทำงานที่ไทยนะครับคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า คนไทยไม่ได้คิดแบบนั้น คนไทยเรียกว่าลูกจ้าง นายจ้างได้แรงงาน ลูกจ้างได้เงินมีแต่คนลาวที่ดูถูกกันเองเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ ถูกต้องครับคนไทยไม่เรียกแบบนั้นเลยนะคนไทยเนี่ยจะเรียกว่าลูกจ้างนายจ้างนะครับได้แรงงานนะครับไม่ได้เรียกแบบเหมือนที่ทุกคนคิดนะคะมีแต่คนลาวแหละครับที่เขา พูดกันเองนะครับที่เขาพูดกันเองนะครับอย่าไปสนใจนะครับทุกคนอย่าไปสนใจ ก็คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ก็มีคนมาตอบว่าถูกต้องครับอิจฉาคนลาวด้วยกันเองครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนลาวอิจฉาด้วยกันเองไม่พอยังหาเรื่องทุบหม้อข้าวในประเทศตัวเองจนคนไทยเขาไม่เที่ยวลาวแล้วและไม่คิดจะช่วยเหลือคนลาวในประเทศลาวเว้นแต่แรงงานที่ลาวมาทำงานในไทยเพราะจะรู้จักบุญคุณคนไทยคนไทยถือเรื่องบุญคุณต้องทดแทนแค้นก็ชำระหรือจดจำไปไม่ช่วยเหลืออีกต่อไปขอให้ทำตัวดีๆในไทยรับรองคุณเจริญก้าวหน้าแน่นอนครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสำหรับผมไทยลาวเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เป็นเพียงพอแล้วนะเห็นไหมครับก็ยังมีคนที่ให้กำลังใจมีคนที่มีความคิด ที่ดีนะครับแล้วก็มันไม่ธรรมดาครับในโลกโซเชียลมันพิมพ์ง่ายนะครับจะพูดอะไรจะพิมพ์อะไรเนี่ยมันพิมพ์ง่ายนะครับ คิดแค่แป๊บเดียวก็สามารถพิมพ์ได้ไปแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า กลับไปเมืองลาวแล้วขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนไทยรักคนลาวที่มาทำงานในไทย คนลาวเป็นคนดีรักพระมหากษัตริย์ไทย คนไทยก็รักพระมหากษัตริย์ลาว คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนลาวนะคะ เราคนไทยไม่เคยคิดดูถูกคนลาวเลย บ้านพี่เมืองน้องกันขอให้คนทั้งคู่ขยันขยันนะคะ และความสำเร็จจะบังเกิดแด่คนทั้งคู่ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนลาวบางคนอิจฉากันเอง กลัวได้ดีเกิน ตัวเองคนไทยจริงๆกับสงสารคนลาวด้วยซ้ำถือว่าเป็นเมืองพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าแม่บ้านที่ผมจ้างมาอายุมากกว่าผมยังไหว้แล้วเรียกพี่ตลอด คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าที่บ้านญาติมีแม่บ้านคนลาวขยันมากซื่อสัตย์ไม่เรียกร้องอะไรใจเย็นน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ายินดีต้อนรับพี่น้องลาวบรรพบุรุษเราบางคนก็เป็นเทือกเขาเหล่ากอเดียวกัน ยามพี่น้องลำบากต้องพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกัน อย่าสนใจกระแสบูลลี่ในโซเชียลนักเลย นั่นแค่คนส่วนน้อย ถูกต้องครับนั่นแค่คนส่วนน้อยนะครับ อย่าไปใส่ใจอะไรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าที่บ้านมีลูกจ้างคนลาว มาทำฟาร์มวัวนม ดูแลกันเหมือนญาติ พ่อนี้ทำบ้านติดแอร์ให้ด้วย มีมอไซค์ให้ใช้ฟรีๆ ทุก week จะพาไปในเมืองเที่ยวห้างกินหมูกระทะ เราเลี้ยงหมด ลูกน้องมีความสุข เราก็มีความสุข นี่เห็นไหมครับ คนไทยใจดีนะ มีแต่คนลาวนะอิจฉากันนะครับ อย่าอิจฉากันเลยนะ มันไม่ดีหรอกนะ <laughs> เห็นเพื่อนรวยไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะครับ เห็นเพื่อนมาทำงานที่ไทย มันมีนะครับ เพื่อนมาทำงานที่ไทยนะครับ แต่ตัวเองไม่ได้มาทำงานที่ไทยอ่ะ เพราะเหมือนแบบเขามาทำงานถูกกฎหมาย แต่ตัวเองอ่ะไม่สามารถมาได้ เพราะตัวเองอ่ะเข้ามาไม่ได้ไง เข้ามาแบบผิดกฎหมาย เข้ามาไม่ได้ไงครับ พอเห็นเพื่อนมีตังอะไรก็ประมาณนั่นแหละ คงมีนินทากันบ้างแหละ อิจฉากันบ้างแหละ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าคำว่าขี้ข้าคือคำว่าทาสในภาษาไทยในสมัยก่อนสมัยร.5 ประเทศไทยทุกวันนี้มีแต่นายจ้างกับลูกจ้าง ลูกจ้างเฮ็ดงานก็ได้ค่าจ้างตอบแทน ไผสิเว้าจั่งใดก็แล้วแต่เขาครับ ผมคนอีสานของประเทศไทยเป็นแรงใจให้ครับ สู้ๆ นี่ครับ เห็นไหม บ่าวน้อยปากเชนะครับ ไม่ต้องไปคิดเรื่องคำว่าขี้ข้า ใครจะพูดอะไรก็ปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปเลย อย่าไปสนใจนะครับ คนไทยเนี่ยเรียกว่าลูกจ้างกับนายจ้างนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่คิดกับลาว ไทย ลาว เป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็ช่วยกันครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่า พี่พูดจากใจคนไทยเลยนะ พี่เห็นคนลาวมาทำงานที่ไทยแล้วมีเงินเก็บส่งกลับบ้าน พี่ดีใจแทบน้ำตาซึมเลย คนทางบ้าน เขาก็รอเงินส่วนนี้ละไว้ใช้จ่ายซื้ออาหารการกิน จะได้ไม่อดอยาก คนเรานะเมื่ออยากพ้นจากความจน ทุกคนต้องดิ้นรนเหมือนกันหมด พี่เองก็ดิ้นรนเช่นกัน ร่ำร่ำรวยๆเด้อน้องส่งเงินกลับบ้านหลายๆ สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าคนไทยยังเป็นลูกจ้างกันเองเลย ทำงานหาเงินไม่มีใครดูถูกกันนะครับ สุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าผมขอเป็นตัวแทนแรงงานลาว 4-5 แสนคน ขอกราบแผ่นดินไทย ขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสแรงงานลาว มีที่ทำมาหากิน ถ้าไม่มีประเทศไทยไม่รู้จะทำไง แผ่นดินไทยมีคุณมีประโยชน์มากๆครับ ยินดีครับ ยินดีครับ ถ้าใครอยากจะมาทำงานที่ไทยนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ คนไทยยินดีต้อนรับนะพี่น้องลาวทุกคนนะครับ แต่ก็ต้องเข้ามาถูกกฎหมายแค่นั้นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอกว่าคนลาวคิดกันไปเอง ดูถูกกันเอง อิจฉากันเอง เราต้องรู้จักเก็บออมช่วยกันในครอบครัวชีวิตถึงจะมีความสุข นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วเนี่ย หวังว่าจะรู้สึกดีนะครับสำหรับคนลาวที่เข้ามาทำงานที่ไทยนะครับ ก็ย้ำนะครับ คนไทยเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องของแบบการเป็นมาทำงานแล้วเป็นขี้คงขี้ข้าเนี่ยตัดไปเลยนะครับ คนไทยนะจะพูดแค่ว่าลูกจ้างนายจ้างนะครับ ไม่ใช่ขี้ข้านะครับ ส่วนกระแสที่โดนชาวโซเชียลนะครับ ที่ไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเป็นขี้ข้านะครับ เป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อย่าไปสนใจนะครับ มันก็เป็นอย่าไปติดกระแสกับคำนี้นะครับ เพราะคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าลูกจ้างนายจ้างนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ ผัวเมียทั้งสองคนนะครับ คนลาวนะครับ ก็ทำงานกันต่อไปนะครับ ก็ยินดีนะครับ ถ้าคนลาวนะครับ ที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ หาเงินนะครับ เก็บเงินส่งให้กับครอบครัวทางบ้านนะครับ เพื่อความอยู่รอดปากท้องเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คนไทยยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนก็เข้ามาอย่างถูกกฎหมายก็พอนะครับ อย่าลักลอบเข้ามาเลยครับ โอ้ยครับ ส่วนใครอยากจะฟังนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับสำหรับในช่อง YouTube ของบ่าวน้อยปากเชนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามผัวเมียบ่าวน้อยปากเชคู่นี้ด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ ทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับ